ไอ แซครู้สึกสับสน
Isaac was confused,
หวาดกลัว
afraid. The two persons standing before him were
มีคน สองคนยืนอยู่ข้างหน้าเขา ใบหน้าที่ไม่คุ้นเคย
unfamiliar
เศษซากศพ
corpses,
แมลงที่อันตราย
dangerous insects, or horrible monsters.
และเหล่าสัตว์ประหลาดที่เลวร้าย ไอ แซคอยากมีเพื่อนในโลกแห่งความจริงอัน
Isaac would like to have a friend in this dark and terrifying new reality.
มืดมิดและน่าสะพรึง กลัวนี้
He had already been hurt so much by those that seemed friendly at first.
เขาถูกทำร้ายมามากมายโดยสิ่งที่ดู เหมือนจะเป็นมิตร ในตอนแรก
No,
ไม่ เขาไม่ สามารถเสี่ยงได้
he could not take the risk.
อีกต่อไปแล้ว
He would have to protect himself.
เขาต้องการที่จะปกป้องตนเอง
And if they were not hostile,
และหากเขาไม่ได้เป็นศัตรู ภาวนา ว่าพวกเขาจะให้การอภัย
pray they would be forgiving.
หน้า girlfriend ตลก vs Isaac ให้เสียงภาษาไทยโดยพี่พล AlmondBON โอ้โหมืดคำสาปของความมืดมิดเอ้ยชอบด้านหลังอะ girlfriend girlfriend <laughs> กำลังพ่นลำแสงสู้กับลูกสมุน เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะเป็นอีกหนึ่ง mod ในตำนานในสมัยที่แรกๆของ Friday Night Funkin' อีกแล้วนะมันเคยมี vs กับ Isaac เข้ามาใช่ไหมซึ่งเจ้า Isaac เนี่ยก็เป็นเกมชื่อดังระดับโลกอีกเกมหนึ่งนะฮะที่เขาเอามา X กับ Friday Night Funkin' ได้น่าสนใจมากๆทีนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะเขาได้มีการออกอัปเดตใหม่ล่าสุดของเจ้า Isaac มาเป็นเวอร์ชั่นที่สองนะครับเขาบอกว่าอันนี้ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งใน mod ที่ดีมากๆในตอนนี้เป็น top สิบ top ยี่สิบแล้วนะอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมาเราไปพิสูจน์กันพร้อมๆกันเลยว่ามันจะดีแค่ไหนนะฮะสำหรับ mod นี้เอ่ะเนื้อเรื่องเล็กน้อยที่เขาใส่มานะฮะเขาบอกว่ามีอะไรอยู่ที่ใต้ดินนะมีเพียงทางเดียวที่เราจะรู้ได้ก็คือ <laughs> อะไรประมาณนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับถ้าเกิดชมคลิปนี้เสร็จแล้วชอบอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับผมส่วน Easter Egg ตัวละครตรงเมนูแล้วก็ Easter Egg ตรงส่วนต่างๆไว้ที่ท้ายคลิปเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปแวะดูที่ option กันก่อนนะครับ เออเฮ้ยหน้า option ยังสวยอ่ะทำดีนะอันนี้เห็นเขาบอกว่าไอ้หน้าจอกระพริบกระพริบนี้คือ Among Us นะฮะที่ทำการแลบลิ้นมาจิ้มเจ้าไอแซคนะครับ <laughs> พี่ไปอ่านชื่อไฟล์มาไงเขาบอกว่า Imposter นะอันนี้เข้าไปดู gameplay แล้วก็เปลี่ยนเป็นดาวสุดโหให้เรียบร้อยกันก่อนนะฮะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Story Mode กันเลยครับผม ถ้าทุกคนสังเกตให้ดีนะฮะจะเห็นว่าด้านล่างซ้ายเนี่ยมันจะมีคำว่า Good Path หรือว่าเส้นทางคนดีนะฮะแล้วกดลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น Evil Path ได้หรือว่าเส้นทางปีศาจร้ายนะฮะคือเขาสามารถให้เราเลือกเล่นได้ว่าเราอยากจะไปเส้นทางไหนอ่าอันนี้ก็เป็นอีกเอกลักษณ์ของ mod นี้นะฮะที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากๆนะว่าทำดีมากเลยอันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นระดับโหพอเปลี่ยนเป็นระดับยากหรือว่า Eternal ฉากมีแบบเลือดเลือดติดด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะสำหรับ Good Path หรือว่าเส้นทางคนดี Who am I กด Enter นะครับ Boyfriend ชูสองนิ้วด้วยแล้วก็เปลี่ยนตรงหัวไอเป็นตัวอะไรด้วย เออ ไอ แซครู้สึกสับสน
Isaac was confused,
หวาดกลัว
afraid. The two persons standing before him were
มีคนสองคนยืนอยู่ข้างหน้าเขา ใบหน้าที่ไม่คุ้นเคย
unfamiliar. They were not fetid corpses,
เศษซากศพ แมลงที่อันตราย
dangerous insects, or horrible monsters.
และเหล่าสัตว์ประหลาดที่เลวร้าย
They seemed almost
พวกมันดูเหมือนเกือบจะ
normal.
ปกติ
Not that Isaac knew what normal was anymore.
แต่ไอแซค ก็ไม่รู้อีกต่อไปแล้ว ว่าปกติมันเป็นยังไงเขาคิดว่าปกติ
He thought normal was life with his mother,
คือ การใช้ชีวิตกับแม่ของเขา
but a knife had torn such notions to shreds.
แต่ มีดเล่มหนึ่งได้ ฉีกแนวความคิดนั้นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
Much as Isaac would like to have a friend in this dark and terrifying new reality, he had already been hurt so much by those that seemed friendly at first.
ไอ แซคอยากมีเพื่อนในโลกแห่ง ความจริงอัน มืดมิดและน่าสะพรึง กลัวนี้ เขาถูกทำร้ายมามากมายโดย สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นมิตร ในตอนแรก
No,
ไม่ เขาไม่ สามารถเสี่ยงได้
he could not take the risk.
อีกต่อไปแล้ว
He would have to protect himself, and if they were not hostile,
เขาต้องการที่จะปกป้องตนเอง และหากเขาไม่ได้เป็นศัตรูภาวนา ว่าพวกเขาจะให้การอภัย
pray they would be forgiving.
หน้า girlfriend ตลก vs Isaac ให้เสียงภาษาไทยโดยพี่พล AlmondBON เฮ้ย intro เจ๋งนะสุดยอด ชั้นใต้ดินการเสียสละ เอาว่ะไอแซคของเรามาแล้วนะครับ เออ เอ้ยเพลงทำดีมาก แล้วชอบนะมีผู้ชมด้วย <laughs> แล้วลำโพง girlfriend เป็นแบบหินด้วยนะฮะ เฮ้ยมีตัวอะไรโผล่มาด้วย เขาทำอารมณ์เกม Isaac ได้ดีมากๆนะฮะ perfect มากเลย mod นี้ เออ น้องเขาดูแบบน่าสงสารนะเห็นไหมดูดิน้ำตาคลอเชียว แล้วมีแมงวันบินด้วย เฮ้ย หนอนดินเหรอเนี่ย เออ เออ เส้นทางคนดี บอยเฟรนด์จะปกป้องเธอเอง เฮ้ย โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย <laughs> สมกับเป็นเส้นทางคนดี เฮ้ย มอดนี้ทำดีมาก สุดยอดจริงๆ มหาวิหาร การเปิดเผยความรู้สึกที่ลึกที่สุดของฉัน โอ้ เฮ้ย ซ้ายบน อะไรอะ Curse of Unknown คำสาปที่เราไม่รู้จัก เอาว่า อันนี้เราสู้กับไอแซคในร่างเทวดาใช่ไหม เนี่ยมีปีกสีขาวด้วย แต่ทำภาพดีมากนะฮะ ลมแรงอะไรอย่างงี้เนี่ย มา ทำดีมาก เข้าใจนะ ทำแบบเส้นทางคนดีเป็นไอแซคแบบติดปีก แต่แบบโอ้โห ขยับได้อลังการมากเลยนะ ดูดิ อย่างเท่ มา เฮ้ย ชอบอ่ะ คือแบบเพลงมันมันน่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มีแบบส่องแสงแล้วหายไปเลยนะ เอาอ่ะ New Challenge การท้าทายใหม่ได้เกิดขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมาที่ใต้ดิน อ่า แล้วอันนี้เป็นหน้าเครดิตนะครับ เอาอ่ะ <laughs> ด้านขวาบนไม่เขียนนะ อันนี้ก็แค่แท้งแมนนะ ไม่มีอะไร เอาแฮดิ เอออันนี้เราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับเส้นทางคนดีนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางปีศาจร้ายกันดีกว่าหือเป็นยังไงไหนดูสิ เฮ้ย ตรงกระดาษเปลี่ยนเป็นแบบมีเขาสีดำด้วยนะ เออ Basement ชั้นใต้ดิน Misperception ความเข้าใจผิด เออ เส้นทางคนเลว มาดูกันว่าไอแซคจะตัดสินใจเป็นยังไงนะฮะ เอ้ย มีแบบน้ำตรงน้ำตา เฮ้ย เพลงเพราะมาก ใช้ได้นะ ที่ชอบดูไอ้หนอนที่มันโผล่มาจัง ตลกดิ <laughs> เออ เพลงเสือลมดีมาก เฮ้ย อะไรอะ เม็ดน้ำ <laughs> น่าจะห้ามกดนะฮะ เพราะกดแล้วพลาดนะครับ อ่ะ กดอีกทีหนึ่ง <laughs> กดแล้วเลือดลด เอามา แหมเส้นทาง Evil นี่แบบมีกับดักเยอะนะ เออ มันคือก้อนอะไรหยดน้ำหรือเปล่า น้ำตาน้องเขาเหรอ เออ มา ว้าว เพราะจังเลยเพลงนี้ ชอบนะฮะ เอามา เส้นทางปีศาจร้ายได้กำเนิดขึ้นแล้ว เอื้อ
Let his light inside you cleanse your soul.
You are insane.
He's self-destructive and disturbed, just like his
You are taking this too far.
เออ
father. We need you. Your son needs you.
โอ้โห ยังหลอน
I'm doing more harm than good. I just can't do this anymore. I'm sorry, Isaac.
เฮ้ย พ่อขอโทษนะไอแซค เอาอะ เสียงลมพัด คราวนี้มาเป็นรูปแบบปีศาจร้าย <laughs> เฮ้ย girlfriend ชอบ เฮ้ย เฮ้ย girlfriend เจ๋งอะ <laughs> เข้าใจทำนะ <laughs> เออ Dark Room โอ้โอ้โอ้โห ห้องแห่งความมืด การตัดสินใจ คือถ้ากดลูกศรสีแดงจะมีไฟโพยพุ่งขึ้นมานะฮะ เมื่อกี้ โอ้โห มืด คำสาปของความมืดมิด เฮ้ย ชอบด้านหลังอะ girlfriend girlfriend <laughs> กำลังพ่นลำแสงสู้กับลูกสมุน เออ โอ้โอ้โอ้เผลอไปกดไฟ เอ้ย mechanic อย่างเจ๋ง เออ มา Girlfriend ต้านไว้นะลูก Boyfriend ขอแรปก่อน มา เฮ้ย อย่างมันอันนี้ อือหือมันแบบคอยปิดไฟเราอะมองไม่เห็น เออ มา เออ ฉากแบบนึกถึงอารมณ์ทริกกี้เหมือนกันนะ <laughs> เออ โอ้โห ดูมันปิดปิด เอ้ย boyfriend โดนลำแสง มา อือหือ มองไม่เห็น เออ มาดิครับ <laughs> เฮ้ย ทำดีมากเลยชอบ พ่นลำแสงใส่เอาว่ะเออทำไม ทำไมแกถึงเอาชนะฉันได้ Girlfriend มาแล้วจ้า เฮ้ย เลยต่อ อ้าว นายเป็นไรอะ ทำไมนายดูแก่ลง <laughs> เอ้า ภายในจิตใจใช่ไหม แต่ดูแล้วน่าสงสารนะน้องไอแซคของเรา ฉันคือปีศาจร้าย ในหีบสมบัติ เฮ้ย ปลดล็อกอะไรหรือเปล่า เออ โอเค ก็กลับมาที่หน้าเครดิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้เราเล่นจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขอไปเช็คใน Story Mode อีกทีหน่อยว่ามันมีอะไรพิเศษหรือเปล่า โอเค ก็ยังมีกูดเหมือนเดิมนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ free play กันเลยนะฮะ มาเราไปดูกันว่าปลดล็อกอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราปลดเพลงลับอะไรไปนะครับ นี่ไงเพลงลับที่เราปลดนะฮะ เดี๋ยวเล่นระดับ Eternal เช่นเคยนะครับ แต่หน้า Free Play เขาทำเจ๋งดีจังเลย ดูดิ <laughs> And then he saw nothing acceptance คือการยอมรับนะฮะ แล้วก็และหลังจากนั้นเขาก็มองอะไรไม่เห็นอีกเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ แล้วตาเป็นกากบาทด้วย มาไปดูกันนะฮะ เฮ้ย อ๋อ มันเป็นฉากต่อ เฮ้ย หนาว มันหนาวเหลือเกิน อ๋อ เปิดหีบสมบัติแล้ว Girlfriend ก็เปิดด้วย <laughs> กลายเป็นตัวสีฟ้า แล้ว Girlfriend เปิดได้ผลอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย คุณแม่ อะ ปีศาจ มีแบบ mechanic มาบังลูกศรนะฮะ เออ ปีศาจร้าย มา คุณแม่ โอ้โห แต่เพลงเพราะดีนะ เออ มา แต่ชอบที่เขาวาดแก้ม Girlfriend ตลกดี มา ได้อยู่ได้อยู่ ที่ Girlfriend ยืนอยู่ข้างๆเหมือนผลปีศาจเลยเนาะ <laughs> เออ มาดิครับ จัดไป วู้ มันมันไป โอ้โห อือหือ เออ มา เย้ เอ้ยฉากจบก็เจ๋งนะ กลายเป็นเทพเทวดาลอยขึ้นฟ้า เราทำการปลดปล่อยน้องไอแซคจากวิญญาณร้ายอะไรประมาณนี้ปะ <laughs> เอ้ยทำดีมาก เดี๋ยวเราไปสู่เพลงต่อไปกันนะฮะ เมื่อกี้เราเล่น Acceptance ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราเล่นเพลงนี้กันต่อนะครับผม ระดับ Eternal นะฮะ เอ้ย แมงมุมอ่ะ กลัว Avarice give me a voice ส่งเสียงมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ Avarice แปลว่าความโลภนะครับ เฮ้ย มันเป็นร้านค้านี่ว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะห้ามกดเหรอ มันคืออีหยัง <laughs> เขาห้อยเชือกอยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืม โอ้มองไม่เห็นอ่ะมาละ โอเคห้ามกดเม็ดยานะครับ ชอบความที่แบบเขาทำใส่อารมณ์เกม Isaac มาอย่างเต็มเหนียวนะ ดูดิมีไอเทมไม่ซื้อด้วย ห้าเหรียญ <laughs> เออ มา girlfriend ย้ายไปนั่งอยู่บนตู้ donation ตู้ donate เออ ฉากทำสวยมากนะที่ชอบดูของตามชั้นที่เขาวาดอะ เจ๋งดี โอ้ลืมอีกแล้ว โอ้ เออ โอ้ โห mechanic เจ๋งนะมันเป็นยาที่แบบเหมือนสุ่มโลกให้เราป่ะเออ เออ เพลงเพราะมาก mod นี้เพลงเพราะทุกเพลงอะนะ สวยงาม โอเคอันนี้เดี๋ยวเราไปเพลงต่อไปกันเลยนะฮะหลังจาก Avarice ก็จะเป็นเพลง Delirious ความเพ้อหรือความบ้าคลั่งนะครับ It's all in the mind อารมณ์ประมาณว่าเหมือนทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายในจิตใจเรา อ่าคอนเซปต์ดีมาก เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โอ้อือหือ เมื่อกี้เห็นใครอยู่ในตัวมันเต็มไปหมดเลย Daddy Mommy ใช่ไหมปิโก้ มีสกิปปั๊มด้วยป่ะ แทงแมน ทำดีจังเลย เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อห้ามกดลูกศรแปลกๆของเขานะฮะ เอามา โอ้โหวางลูกศรแปลกๆมาเยอะจัง เอ้ยแทงแมนหน้าจอแตกเชียว มา ได้อยู่ได้อยู่ แต่ทำท่าทางคุณพ่อคุณแม่ได้หลอนมาก เออ อารมณ์เหมือนสู้กับบอสใหญ่นะ ที่แบบเป็นฝันร้ายอยู่ในจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยเออ เหมือนที่มันเขียนด้านหน้านะ It's all in the mind มันอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละ เอามา เออ อยากรู้จังเลยว่าถ้าเกิดกดไอ้ลูกศรช็อตๆบ่อยๆมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวใส่ให้ดูนะฮะ เออมา เฮ้ยมัน โอ้โหทำดีมาก โอ้โหสุดยอดชอบมากเลยนะ ทำดีมากเลย <laughs> อ่าโอเคอันนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าถ้าเกิดเรากดลูกศรช็อตๆของเขาบ่อยๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ยจากเลือดเต็มเป็นเลือดหมดเลยนะฮะ เนี่ยกดลูกศรช็อตๆไปเรื่อยๆ อะไรอ่ะอ๋อคือมันให้เราเล่นใหม่เลยนะ <laughs> เออ เฮ้ยทำดีนะฮะ ไอ้ตัวนี้น่ารักจัง มันมีให้กด A ดู achievement ด้วยเหรอ เฮ้ย กดขึ้นลงได้นะฮะ เนี่ยกดขึ้นดูได้ว่าเราได้รางวัลอะไรมาบ้างนะฮะ เหมือนเกม Isaac เลย สุดยอด ดูดิ โอ้บนสุดเป็นแบบ Real Platinum God เอาว่ะสำเร็จ mod นี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะ เออเรียบร้อย กดกลับไปก่อนนะฮะ กด C เป็นเครดิตนะครับ อ๋อ เป็นหน้านี้นะ โอเค แล้วถ้าเรากด E S C อีกทีหนึ่งล่ะ ฮะ Are you sure you want me to die? คุณแน่ใจเหรอที่คุณอยากจะให้ฉันตายน่ะ กด enter คือ yes นะฮะ ใช่ backspace คือ no นะครับ ถ้าเรากด backspace น่าจะกลับไปที่เดิม เออเดี๋ยวเราลองกด enter ดูนะฮะ yes อ๋อ ก็กดปิดเกมนะ <laughs> แต่ทำดีมากเลย ใส่รายละเอียดทุกส่วนได้ดีมากเลยนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปฟังเพลงฉากตายแบบเต็มๆกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เอ้ยมีแบบเป็นเสียงหัวใจเต้นนะ ตึกตัก ตึกตัก แต่ก็เปลี่ยนเพลงได้ดีนะ อย่างที่บอกนะครับ mod นี้เพลงแบบเพราะทุกเพลงชอบหมดเลย เออฉากตายก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองกด enter ดูนะครับ โอเคสำหรับส่วนนี้เดี๋ยวเรามาดู Easter egg ตรงหน้าเมนูกันนะฮะสำหรับตัวแรกตัวนี้นะ น่ารักเชียร์ชื่อไฟล์ว่า i f o r นะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปตัวมัมมี่ตัวนี้นะครับ Blackman นะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปนะฮะ อันนี้ Rotten Baby นะครับ เฮ้ย น่าสงสารจังเลย ตัวต่อมานะฮะ เอ้ย ตัวนี้น่ารักนะ ชื่อ Steven นะครับ <laughs> เสร็จแล้วต่อไปนะฮะ มีชื่อว่า Gertie นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ถือหัวใจด้วยน่ารัก ชื่อว่า Dark Bum นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะเหมือนค้างคาวเลย มีนามว่า Incubus นะครับ แล้วก็ตัวนี้แมงวันน้อยของพี่ ชื่อว่า Baby Plum นะฮะ น่ารัก เฮ้ย อันนี้ชอบนะ อันนี้คุณแม่ไง ต่อมานะฮะ ตัวนี้ชื่อ Mark นะครับ เอาละครับผมสำหรับ mod นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ VS กับ Isaac ในเวอร์ชันที่ สอง ของเขานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง mod ในตำนานของสังคม Friday Night Funkin' นะฮะที่เป็นที่ Talk of the Town แล้วก็พูดถึงเป็นวงกว้างมากๆระดับโลกเลยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ